สวัสดีครับ สวัสดีสมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆช่องทางนะครับ YouTube นะครับได้หลายท่านนะครับห่างหายไปหลายวันนะครับ วันนี้ก็ หลายคลิปหน่อยนะครับ หลายคลิปด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับของ power นะครับ power นะครับ มาหนึ่งตัวนะครับ หน้าขาวนะครับ power หน้าขาวนะครับ เป็น อของ HAMMER นะครับ HAMMER นะครับ เอ็กซ์ ที ห้าพัน ดี นะครับ เอ็กซ์ ที นะครับ ที เอ็กซ์ นะครับขออภัยนะครับ ที เอ็กซ์ ห้าพัน ดี นะครับ สาม ยู นะครับลึกยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ สภาพโดยรวมนะครับสวยนะครับ เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ นะครับ โดยรวมสวยนะครับ ตัวนี้ก็สิบแปดได้ค่าละสองนะครับ ได้สบายนะครับ ตัวนี้นะ นะครับสิบแปดเสียงกลางได้หมดนะครับเนี่ยครับ ลูกค้าดูได้เลยนะครับ สภาพยังสวยนะครับ เกี่ยมๆนะครับ เข้ามาหนึ่งตัวนะครับท่านไหนสนใจก็ เข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เป็น HAMMER นะครับ ที เอ็กซ์ ห้าพัน ดี นะครับ เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ด้านหลังนะครับนี่ปลั๊กไฟนะครับสามขานะครับ ก็ยังอยู่ นะครับ ขาก็ยังอยู่นะครับ อ่าสัญญาณเข้านะครับ เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สัญญาณออกนะครับ จะเป็นขั้วก็ได้หรือจะเป็น speakon ก็นะครับ speakon แล้วก็บนกับบนกับล่างนะครับ กลางไม่ต้องต่อนะครับ เพราะว่ากลางจะเป็นอ่าช่องบิดนะครับ อันนี้ mono stereo นะครับ อันนี้ mono stereo นะครับ ความถี่นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง โวลต์ หนึ่งจุดสี่ ก็ได้นะครับ ลูกค้าก็เลือกการใช้งานได้นะครับ อันนี้ตัดกลาง อันนี้ตัดเบสนะครับ อันนี้ตัดกลางนะครับ ความถี่นะครับ อันนี้ปิดปิดนะครับ มันมีปุ่มใช้งานนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดได้นะครับนะครับ นะครับ ให้เราจะตัดเบสก็ได้นะครับเหลือแต่กลางก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ หรือ จะตัดกลางนะครับเหลือแต่เบสก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับได้หมดนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ สาม ยู ลึกยี่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้นะครับขับเบสได้ขับกลางได้สบายสบายนะครับที่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เปิดปีใหม่นะครับ สินค้าก็ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ สินค้ายังเข้ามาเรื่อยๆอยู่ นะครับ ก็จะเป็นตู้มือสองนะครับ ดอกลำโพงนะครับ มือหนึ่งมือสองนะครับ มีของนะครับ ก็เข้ามาชมได้นะครับที่ร้านนะครับ นะครับ ไฟ protect นะครับทำงานนะครับ ไฟ protect ทำงานนะครับ ก็จะตัดลงไปนะครับ นะครับ อันนี้หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอนะครับ บวกอุณหภูมินะครับ อุณหภูมินะครับ ที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ หน้าตาขาวๆอยู่นะครับ ยังสวยอยู่นะครับ สภาพยังสวยนะครับ ที่ไหนสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ ร้านนรัญศักดิ์นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ เป็นอ่า ที เอ็กซ์ ห้าพัน ดี นะครับของ Hammer นะครับของ Hammer นะครับ หน้าจอนะครับนะครับ อันนี้ก็ protect ก็จะตัดลงไปนะครับ protect ก็จะตัดลงไปนะครับเหลือแต่ไฟเขียวนะครับ ตัวนี้ขับกลางได้นะครับ ขับเบียดได้นะครับ ขับกลางได้ขับเบียดได้นะครับ สบายสบายนะครับผม เดี๋ยวมาลองนะครับ น้ำเสียงกันดูนะครับ ขับกลาง channel หนึ่งแล้วก็ ขับเบส channel หนึ่งนะครับว่า อ่าเป็นไงบ้างนะครับ เป็นไงบ้างคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ สิบแปด ได้ข้างละสองนะครับ อันนี้สเปคนะครับอ่า หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ สี่ โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ สอง โอห์มอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ ต่อข้างนะครับ เสียงกลางได้ข้างละสี่นะครับ ข้างละสามถึงสี่นะครับ นะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ร้านนรัญศักดิ์นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้นะครับเสนอในราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาท นะครับ เก้าพัน บาทนะครับ สิบแปดหรือยี่สิบเอ็ด ข้างละสองนะครับ ถ้าเป็นเสียงกลางก็ประมาณข้างละสามถึงสี่นะครับ ตัวนี้เป็นของ Hammer นะครับ ที เอ็กซ์ ห้าพัน นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ คร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ใส่ในแน่นๆนะครับ ข้างในนะครับจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างคร่าวๆ นะครับ นะครับ เม็ดเดียวนะครับนะครับ นะครับแรงนะครับ สิบแปดข้างละสองได้สบายนะครับแรงมาก อันนี้กลางนะครับ อันนี้เบสนะครับ นะครับ แรงนะครับนะครับ นะครับ สัญญาณดีมากนะครับ กำลังเครื่องนะครับ ดีมากนะครับ นะครับนี่ นะครับ สิบแปดนะครับยี่สิบเอ็ดข้างละสองได้สบายนะครับเหลือๆนะครับ ถ้าเรานะครับเลข volume ขึ้นนะครับ อันนี้จะขึ้นนะครับ อันนี้ปิดอยู่นะครับเนี่ยครับหน้าอันนี้จะขึ้นปิดนะครับ แต่ถ้าเราหมุน volume ขึ้นนะครับเนี่ยครับเห็นไหม นะครับ อันนี้จะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราปิดมันก็จะขึ้น off นะครับ เสียงจะไม่มีนะครับ สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่ HAMMER นะครับ HAMMER นะครับ TX เก้าพัน นะครับ TX เก้าพัน นะครับอ่า TX ห้าพัน ดี นะครับขออภัยนะครับ TX ห้าพัน ดี นะครับหน้าขาว สาม ยู ลูกยี่สิบเอ็ดนะครับ เก้าพัน บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้เท่านั้นนะครับระวังมิจฉาชีพนะครับเยอะมากนะครับ อ่ะนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ เก้าพัน บาทนะครับสวัสดีครับ